น้องฮักแพงวรัญญาพรได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแบบนี้ หลังจากมีประเด็นดราม่าน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องคะน้องฮักแพงหนึ่งในสมาชิกสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากมีประเด็นดราม่าน้องอุ๋งอิ๋งกับอาจารย์ท่านหนึ่ง หลายๆคนที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะทราบถึงดราม่านี้แล้วล่ะ ดราม่านี้นะคะเกิดจากอาจารย์แต่งเพลงชื่อดังท่านหนึ่งที่เป็นคนประพันธ์เพลงเอิ้นอ้ายแน่เด้อยามเธอมีแฮงเนี่ยเพิ่นได้วิจารณ์น้องอุ๋งอิ๋งถึงบทเพลงนี้ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ขับร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะสำหรับเพลงนี้ยังไม่ผ่านไม่ผ่านเพราะอะไรเพราะว่าจริตจักร้านยังไม่ได้ยังเต้นเด้งเด้าไม่พอความเคียวยังเคียวไม่พอค่ะพี่น้องคะทำให้คำว่าเคียวเนี่ยแหละเออชาวเน็ต เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยอะค่ะเข้าไปตามหาเข้าไปค้นหาคำว่าเคียวเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงยังไงความหมายของอาจารย์ท่านนี้คำว่าเคียวเนี่ยหมายถึงยังไงแล้วคำว่าเคียวของ เอฟ ซี เนี่ยหมายถึงอะไรพี่น้องคะก็เป็นกระแสโด่งดังขึ้นมา สองสาม วันนี้เนาะน้องฮักแพงเองเนี่ยค่ะก็โดนวิจารณ์เช่นเดียวกันซึ่งก็วิจารณ์ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งนะคะอาจารย์ท่านนี้บอกว่าน้องฮักแพงเนี่ยร้องเพลงนี้ขับร้องเพลงนี้เอาไว้เนี่ยน้องฮักแพงทำได้อ่ะใช้ได้เพิ่นบอกว่าพอใช้ได้สำหรับเด็กคนนี้ซึ่ง acting ถ้าเต้นเด้งเด้าอ่ะโอเคนะคะถือว่าใช้ได้มันก็เลยเกิดข้อเปรียบเทียบระหว่างน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องฮักแพงซึ่งหลายๆคนก็ทัวร์ไปลงอาจารย์ท่านนี้แล้วล่ะบอกว่ามาวิจารณ์น้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ได้ยังไงเออซึ่งตัวตนของน้องอุ๋งอิ๋งตัวตนเพิ่นเป็นแบบนี้เออเพิ่นเป็นคนแบบนี้นะคะ character หรือว่าท่าทางของน้องเป็นแบบนี้ส่วนน้องฮักแพงก็เป็นแบบนั้นของน้องฮักแพงและหลายๆคนนะคะก็เปรียบเทียบบอกว่าก็ใช่สิเอออาจารย์ท่านนี้นะเป็น เอฟ ซี น้องฮักแพงถึงได้ออกมาต่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ก็มีค่ะพี่น้องคะสำหรับนะคะน้องฮักแพงที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวสำหรับประเด็นดราม่านี้เนาะน้องฮักแพงก็ได้แชร์โพสต์ของท่านหนึ่งซึ่งเพิ่นได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องขาคือรู้จักท่าเต้นดุกดิกของน้องอุ๋งอิ๋งไหมครับนี่แหละคือท่าเต้นที่มัดใจเป็นแฟนๆมาจนเท่าทุกวันนี้และคือหนึ่งสิ่งที่ผูกมัดใจ เอฟ ซี ได้เยอะขนาดนี้คนก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะสำหรับโพสต์โพสต์นี้ของท่านท่านนี้คือเข้าไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะมากแม่แล้วค่ะบ่ต้องเต้นเยอะดุกดิกมัดใจพ่อพ่อแม่แม่อีหลาใช่ครับรักที่น้องเป็นน้องใช่ครับดุกดิกดุกดิกนี่แหละมัดใจ เอฟ ซี และหลายคนอาจจะเคยเห็นท่าเต้นน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องคะก็เป็นท่าเต้นดุกดิกน่ารักสำหรับวัยของน้องตัวตนของน้อง อย่างที่บอกค่ะเพลงนี้เอิ้นอ้ายเนี่ยเด้อเข้าใจอาจารย์ท่านนี้นะว่า เพลงนี้อาจจะชอบให้เต้นเด้งเด้าแต่บริบท acting ของน้องอุ๋งอิ๋ง ตัวตนของน้อง character ของน้อง ซึ่งเป็นคนแบบนี้เรียบร้อยน่ารักใสๆ เพิ่นก็ทำออกมาได้ในรูปแบบของอุ๋งอิ๋ง ตัวตนของอุ๋งอิ๋ง แต่ถามว่าเสียงร้องดีไหมดีมาก น้องร้องออกมาได้ดี และเพลงนี้ก็ถ้ามองในอีกมุมนึงนะคะ ความคิดของสาวไอก็คือ ถึงแม้จะเป็นเอิ้นอ้ายเนี่ยเด้อแต่ก็เป็นมุมน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องค่ะไม่อยากให้เปรียบเทียบเลย อย่างน้องฮักแพงเองที่ได้ออกมาแชร์แบบนี้ น้องก็ไม่อยากให้เปรียบเทียบนะคะ เพราะว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยเป็นศิลปินในค่ายในสังกัดเดียวกันอยู่วงเดียวกัน ก่อนหน้านี้น้องฮักแพงเองก็อยู่สาวน้อยหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้บอสโจเองเนี่ยได้สร้างสาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นมา น้องฮักแพงอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ น้องอุ๋งอิ๋งอยู่สาวน้อยหนึ่ง เด็กทั้งสองคนเคยทำงานร่วมกัน และเด็กทั้งทั้งสองคนเนี่ยค่ะอย่าลืมว่าเป็นเด็กในค่ายเดียวกันนะคะมีผู้บริหารที่ดูแล support อย่างบอสโจ คนคนเดียวกันมีพ่อคนเดียวกัน และเด็กทั้งสองคนเนี่ยรักและเอ็นดูซึ่งกันและกัน น้องฮักแพงเองก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลค่ะ ส่งกำลังใจให้กันแบบนี้เพราะอย่างไม่อยากให้เกิดการเปรียบเทียบค่ะ เออ แม้กระทั่งน้องอุ๋งอิ๋งเองก็คงไม่อยากให้ใครมาเปรียบเทียบนะคะ บอกว่าน้องฮักแพงไม่ชอบน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งไม่ชอบน้องฮักแพงเนี่ยสาวไอเคยเห็นคอมเมนต์ประเภทนี้อยู่เหมือนกัน และเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใครใครเด้งใครเต้นใครเด้า คือน้องอุ๋งอิ๋ง character น้องน่ารักใสเด็กบ้านๆที่ เอฟ ซี แฟนคลับรักน้องเพราะตรงนี้ ส่วนฮักแพง character ของน้องตัวตนของน้อง น้องเป็นคนชอบเต้น ชอบจังหวะเพลงเร็วสนุกสนาน และน้องก็ชอบประมาณนี้ตัวตนของน้องเป็นแบบนี้นำเสนอออกมาแบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับน้องฮักแพงชอบน้องก็เพราะตัวตนน้องแบบนี้ค่ะพี่น้องคะไม่อยากให้เกิดการเปรียบเทียบหรือมาบอกว่าใครไม่ชอบใครเลยจริงๆเนาะอยากให้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจให้น้องทั้งสองคนจะดีกว่าค่ะ เออ เนี่ยสำหรับโพสต์นี้ของน้องฮักแพงที่น้องแชร์ออกไปเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับน้องฮักแพงเอง ก็เข้ามาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะพี่น้องคะถูกต้องครับ ถ้าเต้นทุกคนมีเอกลักษณ์แต่ละคนเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้ อืม น้องฮักน้องน่ารักเต้นพองาม แบบอีหลาดูอย่างไรก็ไม่เบื่อ ค่ะพี่น้องขาใช่น้องอุ๋งอิ๋ง เต้นน่ารักพองามในรูปแบบของอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี น้องฮักแพงก็ยังบอกว่าน่ารักเลย อืมแล้วก็หลายๆคนก็มาส่งสติกเกอร์นะคะ ให้กำลังใจเป็นสติกเกอร์หัวใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องฮักแพง คือจะบอกว่าก็มี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องฮักแพงเนี่ยรักแล้วก็เชียร์ทั้งสองคนเนี่ยอยากให้เป็นแบบนี้มากกว่าค่ะ สาวไอเองนะคะก็ขอเป็นสื่อกลางตรงนี้เนาะไม่อยากให้นะคะแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างที่เคยบอกต้นคลิปแล้วบอกมาตลอดเลย ศิลปินทั้งสองคนเด็กทั้งสองคนไม่มีใครอยากให้มาเปรียบเทียบซึ่งกันและกันหรอกเพราะทั้งสองคนก็รักและหวังดีต่อกันทำงานด้วยกัน อยู่บ้านหลังเดียวกันเนาะพี่น้องคะ สาวไอเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องฮักแพงด้วยสำหรับฤดูกาลนี้ก็ขอให้น้องทั้งสองคนเด็กทั้งสองคนเนี่ยนะคะ มี เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่รักมากขึ้นมากขึ้น และก็ขอให้น้องทั้งสองคนเนี่ยไปทำการแสดงที่ไหนก็ขอให้มาลัยเงินเนี่ยค่ะ ล้นมือทุกงานทุกการแสดง และก็ขอให้น้องทั้งสองคนเป็นแบบนี้แหละ เรารักน้องเพราะน้องเป็นแบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับก็เช่นเดียวกันค่ะรักน้องเพราะน้องเป็นแบบนี้สาวไอก็รักน้องทั้งสองคนเพราะน้องเป็นแบบนี้อ่าพี่น้องคะฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะคะ ติดตามเด็กทั้งสองคนให้กำลังใจกันเยอะๆสำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่มื้อหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ